ให้ได้100,000 sub ในภายในปี 64สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกครั้งครับวันนี้ก็จะมาบอกถึงจุดหมายที่ตั้งเป้าไว้นะครับว่าในปี 2564 นี้จะไปในทิศทางไหนนะครับช่อง RiD Finity จะเป็นในรูปแบบใดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งเป้าไว้พยายามจะไปให้ถึงเป้าหมายในปี 64 นะจะเป็นยังไงก็คือเป้าแรกที่ผมตั้งไว้ในปี 64 นะคือผมจะพยายามทำให้ได้ 100,000 sub ตั้งไว้ให้ได้ 100,000 sub ในภายในปี 64 ซึ่งก็พยายามจะลงคลิปทุกวันอันนี้จะทุกวันจริงๆเลยจะได้365 วันก็จะ365 คลิปเลยจะเอาอย่างนี้ก่อนเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะก็จะลงทุกวันก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะให้การสนับสนุนกับช่อง RiD Finity ต่อไปนะก็ช่วยดันกันให้ถึง100,000 sub แล้วกันว่าปีนี้ 64 จะเอาโล่เงินให้ได้นะตั้งเป้าไว้แล้วก็เป็นจะมีเป้าหมายใหญ่เป้าหมายใหญ่ก็คือถ้าเกิดมีรายได้เข้ามาในถึงระดับที่ไม่จำเป็นต้องทำงานประจำแล้วเนี่ยผมก็ว่าจะผันตัวออกมาทำเป็นงานส่วนตัวแบบจริงจังเลยเชื่อว่าจะเป็นประมาณนี้ก็นี่คือเป้าหมายในปี 64 ที่ตั้งไว้จริงๆก็คือ2อย่างนี้ก็จะพยายามทำให้ได้ 100,000 ซับกับ ยอดเงินนะประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็มีการติดต่อไปทางร้านของ Lazada นะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการ ได้ของเขาให้มารีวิวนะก็จะมารีวิวพวกอุปกรณ์ Arduino Sensor และพวกนี้ต่างๆก็จะมารีวิวให้ดูกันนะน่าจะประมาณอีก1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ที่จะได้อุปกรณ์มาแล้วก็มาทำการรีวิวลงไปนะก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็ได้ความรู้ไปปรับปรุงไปพัฒนาต่อยอดใช้งานได้ส่วนวิดีโอโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็จะมาสอนให้แน่นอนนะก็มีการรีวิวอุปกรณ์มีการสอนใช้อุปกรณ์มีการทำโปรเจกต์ให้เป็นตัวทดลองให้ดูครับว่าเป็น โปรเจกต์ที่เอาไปใช้ได้จริงอะไรประมาณนี้ก็จะเอามาทำให้ดูกันแล้วก็มีการรีวิวพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะที่จะเอาไปตอบสนองความต้องการในการแก้ปัญหาในของเพื่อนๆนะหากทุกคนมีปัญหาในเรื่องแอปก็จะหาวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากแอปอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่จะสอดแทรกเข้ามาน่าจะเพิ่มเติมพวก การเขียนแบบพวก SolidWorks อะไรพวกนี้พวก PLC พวกนี้น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาได้ในส่วนของปีนี้นะเพราะว่าเริ่มพัฒนาฝีมือในการเขียนมาพอสมควรแล้วก็ไม่ได้ว่าเขียนเก่งนะแต่ก็เอามาสอนให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางได้ก็ประมาณนี้ก็เลยว่าจะเอามาเพิ่มเติมให้ในปีนี้ก็แนวทางของช่อง RiD Finity ก็น่าจะพัฒนาไปในทางที่ตอบสนองความต้องการของเพื่อนๆที่คอมเมนต์ส่วนใหญ่คอมเมนต์เข้ามาก็หามาทำให้อะไรอย่างเงี้ยก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับว่า จะออกในช่วงไหนก็พยายามจะพัฒนาต่อไปนะก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง RiD Finity ด้วยนะครับก็ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างไม่ธรรมดาเลยเนาะขอขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ยังสนับสนุนกันครับนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ก็ขอให้ ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีเงินมีทองใช้ห่างไกลจากโควิดนะครับ ปีที่แล้วเราค่อนข้างหนักหนาสาหัสกันพอสมควร ปีนี้ก็ว่าจะผ่านกันไปได้ด้วยดีนะ ก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกับช่อง RiD Finity อยู่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาบอกถึงจุดหมายปลายทางที่จะตั้งเป้าไว้ในปี 2564 ก็เพื่อนๆมีเป้าหมายยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าเป้าหมายของแต่ละคนเป็นยังไง อาจจะเป็นลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ <laughs> แต่คือเป้าหมายในปีนี้จริงๆจังๆเลยผมต้องทำให้ได้คือ 100,000 sub กับยอดเงินที่จะไม่จำเป็นต้องทำงานประจำนะเราจะได้ผันตัวออกมาทำเป็นยูทูบเบอร์จริงๆจังๆเลย แล้วก็ทำเป็น smart farm ของตัวเองที่ตั้งใจไว้ก็ประมาณนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทางช่อง RiD Finity ด้วยกันนะ ก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง RiD Finity ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ RiD Finity ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะ ย้ำจริงๆ ต้องมาในทุกๆวันแน่ๆนะ เพื่อ 100,000 sub นะ ก็ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ